สี่ที่นี่ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่พระองค์นั้น เหมือนกับว่าแสดงโอวาทปาติโมกข์ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ต่อจากนี้ไปพระองค์จะไม่แสดงอีก อ่าแล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่พระเจ้าจำพรรษา แล้วก็พระเจ้าสุโธทนะได้มาให้ อมาตย์ทั้งหนึ่งหมื่นคนนะครับ มาอาราธนานิมนต์ให้พระเจ้ากลับไปโปรดประยุรญาติ แต่อมาตย์ทั้งหลายมาถึงก็บวชกันหมด เหลือแต่อมาตย์การุทายีคนสุดท้ายนะครับ ที่เป็นสาชาติ บอกว่าเธอน่ะจงไปนิมนต์พระเจ้ามาให้เราหน่อยได้ไหมเพราะว่าส่งใครไปก็ไม่มีใครกลับมาเลย เราส่งไป กองพันละหนึ่งพันคน อ่าก็ทั้งหมดหนึ่งสิบกองพันอ่ะ กองพันสุดท้ายก็คือของอมาตย์การุทายีเนี่ยก็เลยว่าเธอไปอาราธนาพระเจ้ามาโปรดประยุรญาติได้ไหมเพราะว่าเราส่งใครไปก็ไม่เคยกลับมาเลย อมาตย์การุทายีก็เลยทูลขอพระเจ้าว่า ถ้าหม่อมฉันไปถ้าเกิดหม่อมฉันบอกบวชพระองค์จะอนุญาตไหมพระองค์ก็บอกว่าอนุญาตแต่เธอก็ทูลขอพระเจ้าให้มาโปรดประยุรญาติได้ไหม ผลสุดท้ายอมาตย์การุทายีก็มาพร้อมด้วยอ่าทหารหนึ่งพันคนมาที่เนี่ยมาไว้ดวนที่เราอยู่เนี่ย หลังจากนั้น อ่าการุทายีเนี่ยอมาตย์การุทายีที่เป็นสาชาติพระเจ้าเนี่ยก็เลยให้ทหารเนี่ยเข้าไปเข้าเฝ้าพระเจ้าก่อน พอเข้าไปเข้าเฝ้าพระองค์ก็แสดงธรรมโปรดทั้งหมดเลย ทั้งทั้งทั้งหมื่นพันเนี่ยเสร็จแล้วพออามาตย์การุทายีรู้ว่าสาเหตุนี้ที่ที่ทำให้ทหารที่เมืองกบิลพัสไม่กลับไปเพราะว่าพากันออกบวชบท ก็เลยพอไปเสร็จก็พระเจ้าก็แสดงธรรมโปรดหลังจากนั้นผ่านไปเหมือนกับว่าออกพรรษา ออกพรรษาก็อามาตย์การุทายีก็บอกว่าหม่อมฉันนั้นได้รับอาราธนาหรือว่าได้รับพระราชดำรัสของพระพุทธพระเจ้าสุทธนะพระราชบิดาของพระองค์ให้มาอาราธนานิมนต์พระเจ้าไปโปรดประยุรญาติที่เมืองกบิลพัสหน่อย แล้วก็ หม่อมฉันนั้นจะไปแจ้งให้กับประยุรญาติหรือว่าไปแจ้งให้ญาติพระองค์เนี่ยให้ทราบว่าพระองค์จะเสด็จมา พระเจ้าก็รับ เหมือนก็รับทราบหรือว่ารับรับนิมนต์ เสร็จแล้วพอพออามาตย์การุทายีได้บวชก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไปแจ้งญาติทั้งหลายของพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยแล้วก็ได้ตั้งให้เป็นเอตคะผู้ยังศรัทธาให้กับญาติทั้งหลายได้เกิดขึ้นเพราะว่าไปแจ้งข่าวดีไงว่าพระเจ้าจะมาแล้วก็หลังจากออกพรรษาเสร็จพระเจ้าด้วยพระภิกษุสงฆ์ประมาณสองหมื่นนะครับ เดินทางไปที่กบิลพัสที่เริ่มจากที่เนี่ยระยะทางหกสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งก็คือสิบหกกิโล อ่าโยชน์หนึ่งคือหกกิโลอาตมาลองคำนวณแล้วประมาณเก้าร้อยเกือบเก้าร้อยกิโล จากที่นี่ไปนะครับที่กบิลพัสเนี่ยครับแล้วก็เดินทางไปวันละสิบหกกิโลเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้ามาพักที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ที่บวชให้ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะก็บวชที่นี่ที่ท่านเดินทางมากับสาวกของท่านอ่ะที่เป็นปริพาชก สองร้อยห้าสิบคนมาบวชที่นี่ แล้วก็เป็นที่ที่บวชให้กับพระ มหากัสสปะก็บวชที่นี่ อ่าบวชที่นี่ก็เลยว่าที่ตรงที่เป็นที่สำคัญในพุทธศาสนาที่เราต้องควรมานะครับ ที่ตรงนี้แล้วก็เป็นสถานที่ที่พระเจ้าเหมือนกับว่าบัญญัติพระวินัย อ่าบัญญัติพระวินัยขึ้นมาที่ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่พระเจ้าตรัสเรื่องเกี่ยวกับการให้ทานในการทำบุญกับราชาที่ ราชาคหธิดาเทพธิดาข้าวตอก พอนางเทพธิดาข้าวตอกนี่ไปอุปถากพระมหากัสสปะที่ถ้ำปีพระคูหาเนี่ยอยู่ข้างๆตะโพธารามเนี่ยและนางก็เหมือนกับว่าพระมหากัสสปะบอกว่าเธออย่ามาอุปถากเราเลยชนทั้งหลายพระพระธรรมกถึกทั้งหลายจะได้กล่าวข้างหน้าว่าเราประพฤติพรหมจรรย์เราบวชเพื่อมาให้เทวดาอุปถาก อ่าพระในภายภาคหน้าเหมือนอาตมาเนี่ยท่านเปรียบเทียบใส่เหมือนพวกอาตมาเนี่ยทั้งหลายจะประเทศว่าพระมหากัสสปะเนี่ยปารุคมเพียรบวชมาเพื่อให้เทวดาอุปถากก็เลยเทวดาหนีใช่ไหมเทวดาหนีที่จริงเป็นสาวใช้ เป็นสาวใช้เขาจ้างเป็นข้าวตอก ข้าวกายศาสตร์ปั้นหนึ่ง ให้ทำงานแต่ไม่ให้เงินให้ข้าวตอกเสร็จแล้วพอพอให้เสร็จแล้วก็นางก็เดินทางไปเจอพระมหากัสสปะที่ออกจากนิโรธสมาบัติ พระมหากัสสปะก็ได้รับบิณฑบาตจากนางนางก็ดีใจว่าเกิดมาไม่เคยทำบุญเลยไม่เคยให้ทานเลย เรามีโอกาสได้ให้ทานกับพระมหากัสสปะนางก็ให้ทานพระมหากัสสปะนั่งฉันให้นางก็ดีใจพอฉันเสร็จแล้ว นางก็เดินทางต่อไปโดนอสรพิษฉกกัดตาย ด้วยความดีใจไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชแต่อายเพราะว่าเทวดาถามบอกว่า นางราชาเทพธิดาเขาตอบท่านทำบุญด้วยอะไรถึงได้มาเกิดเป็นเทพนิกายเดียวกับเรา ถ้าเป็นเราเราจะกล้าบอกไหม บอกว่าดิฉันเมื่อ เมื่อได้เป็นคนอยู่ได้ถวายข้าวตอกกำมือนึงได้เลยไปเป็นเทวดาก็ไม่กล้าบอกใช่ไหมนางก็ไม่กล้าบอกนะ เทวดาทั้งหลายก็เลยถามบอกว่าอย่าโกหกหรือว่าอย่าบิดบังเลยบอกเรามาเถิดเนี่ยว่าท่านทำบุญอะไรก็เลยบอกว่าดิฉันหรือข้าพเจ้าเมื่อเป็นมนุษย์อยู่เคยได้ถวายข้าวตอกกำมือนึง กับพระมหากัสสปะที่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ย ด้วยอานิสงส์ผลบุญนั้นให้ข้าพเจ้าได้มาเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช อ่าพอเป็นเรื่องราวมาเนี่ยแล้วก็เลยเกิด เกิดอะไรครับประเทศไทยเกิดข้าวตอกดอกไม้ แล้วก็ถวายมาครับทุกวันนี้ก็จากนางราชธิดาข้าวตอกนี่แหละก็เลยเป็นเหตุให้พระเจ้าบอกว่าขึ้นชื่อว่าบุญไม่มีคำว่าน้อยการให้ทานนี่อาตมายังชอบอาจารย์รักเลยว่าพาศรัทธาไปที่ไหนก็ทำบุญที่นั่น เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะว่าอะไรขนาดธิดาเนี่ยธิดาเขาเทพธิดาเขาต่อเนี่ยถวายกำมือหนึ่งยังบอกว่าตัวเองน้อยเลยแต่คนละห้าบาทสิบบาทคนละยี่สิบสามสิบรูปีนี่เราให้กันร้อยคนก็หลายร้อยนะถ้าบาทเดียวเนี่ยอ่าหนึ่งคนละหนึ่งบาท คณะเลิกหรือยังนี่พูดรอคณะนี่หรือคณะมาพร้อมหรือยังครับ
อาจารย์มาแล้วมาแล้ว
อ่า อ่าเดี๋ยวรออาจารย์รักด้วยครับ
แต่ว่าน่าน่าจะเหลือวัดสามป่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรารอคณะก็เลยว่าที่ตรงนี้นี่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะนะครับที่ตรงนี้แล้วก็เป็นอ่าแล้วเรื่องหนึ่งนะครับ ใครที่เคยบวชนะครับใครที่เคยบวชแล้วก็ใครที่ยังไม่บวชอาตมาจะบอกว่า พระอุปัชฌาย์องค์แรกของโลกนะชื่อว่าพระสารีบุตร เป็นคนบวชให้กับราธะ ราธะพราหมณ์เฒ่าที่มาอยู่ที่เนี่ยเวฬุวันเนี่ย แล้วเป็นคนมีอายุเยอะแล้วทีนี้มาอยู่ที่นี่พระทั้งหลายที่เป็นคนหนุ่มเหมือนอาตมาเนี่ยเขาบอกว่าราธะเป็นคนที่มีอายุถ้าเราบวชให้จะไม่เชื่อฟังจะไม่เชื่อถ้อยฟังความจะเป็นสอนเรามากกว่าเพราะอายุเยอะกว่าเขาเรียกว่าเป็นคนมีอายุเป็นคนล่วงการผ่านวัยมาเยอะ อย่ากันนั้นเลยพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าราธะเธอมาอยู่ที่นี่ทำไมไม่มีใครบวชให้เลย พุทธเจ้าก็เลยประชุมสงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในวัดเวฬุวันเนี่ยใครระลึกถึงคุณข้าวน้ำของราธะพราหมณ์เฒ่านี้ได้บ้าง พระในเวฬุวันไม่ใครตอบได้เลยนะครับว่าใครเคยบิณฑบาตกับราธะนี่มีคนเดียวที่ตอบได้ก็คือพระสารีบุตร ทำไมถึงพระสารีบุตรตอบได้เพราะท่านมีปัญญาญาณสามารถนับเม็ดหาฝนได้ ฝนตกลงมาทีนึงเนี่ยครับ เป็นหาฝนนะไม่ใช่เป็นครั้งหนึ่งเหมือนที่เราเห็นตกเนี่ยคือเหมือนเมื่อตกในโลกเนี่ยนับได้ นับเม็ดฝนได้มีปัญญามากขนาดนั้นก็เลยว่าข้าแต่พระเจริญข้าพุทธเจ้า
มหา มหาราชี
จำได้ว่าราธะพราหมณ์เฒ่านี่ได้ถวายข้าวทัพพีหนึ่งนะ
มหา
เนี่ยโยมถวายน้ำถวายอะไรมาจำไม่ค่อยได้เลยนะจำได้แต่หน้านั่นเนี่ย อันนี้ถ้าจำยันชื่อได้เอา หลังจากนั้นพระเจ้าก็บอกดีแล้วสารีบุตรเธอเป็นบุคคลที่กตัญญูกตเวทีและบุคคลที่มีปัญญามาก หรือว่าเป็นบุคคลที่รู้คุณคน ก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงเป็นอุปัชฌาย์บวชให้กับราธะพราหมณ์เฒ่าเถิด พอบวชเสร็จแล้วนี่พระราธะนี่ก็ปฏิบัติตามคำสอนพระสารีบุตรปฏิบัติคำสอนพระเจ้าแล้วบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะครับ เมื่อตอนแก่นะแต่พอบรรลุธรรมเสร็จแล้วนี่เอ่อพระเจ้าก็มาถามนะดูก่อนราธะเธอเป็นยังไงบ้างอาจารย์สอนยังไงไงท่านบอกว่าข้าพเจ้าก็ทำกับผมก็ทำตามที่พระสารีบุตรพระอาจารย์สอนหมดทุกอย่าง แล้วก็พระสารีบุตรพระเจ้าก็ถามว่าดูก่อนสารีบุตรลูกศิษย์เธอเป็นยังไงบ้างเป็นคนบ้างง่ายสอนง่ายบอกอะไรก็ฟังบอกอะไรก็เชื่อเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายพระเจ้าก็เลยเรียกพระราธะไปพูดใหม่ว่า เธอเป็นบุคคลที่เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายบอกง่ายเป็นบุคคลที่ไม่มีพยศไม่มีมัญญาสาไถพระเจ้าเลยแต่งตั้งพระราธะพราหมณ์เฒ่าเนี่ย อ่าเป็นผู้มีเอตคะผู้ว่าง่ายสอนง่าย อ่าอันนี้อันนี้คือที่ตรงนี้นะครับก็คือพระสารีบุตรเป็นผู้บวชให้บวชโดยการยติจตุติกรรมคือการสวดยัต สวดยัตเหมือนกับการบวชพระนะครับ
เราไปจองที่ก่อนเลยไหมครับ
ครับเชิญครับ อาตมาก็อยากย้ายอยู่
ร้อนใช่ไหมน้องจะออกมาดีเลย
<laughs> ก็รอให้คณะท่านได้ใช้พื้นที่ใช้สอยแบ่งกันครับ เพราะว่าเราชาวไทยก็แบ่งๆกัน อ่า